กลับที่เดิมอะ ตำนานได้เล่าไว้ว่าผู้หญิงคนใดที่เข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย นี่คือเกม Aka manto ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือการลงโทษของคุณ เฮ้ยเดชแมนไหม <coughs> แกกำลังอะไรนะแกกำลังจะไปสำรวจอะไรเล็กๆน้อยๆมันจะสนุกมากแน่ๆเลย นี่คือสิ่งที่คุณได้รับจากการอยู่ใกล้ตัวเขา และตอนนี้อย่าคิดที่จะหนี ใช่ วิ่งไปเลย โว้ว นั่งลงนั่งได้ปะ yes นั่งลงได้อ่า นี่มีผู้หญิงสองคน ไนโกะ อะไรคุณจะรีบไหม แล้วไม่มีเวลาทั้งวันนะ น่ารำคาญซะจริง โอ้ ได้คุณเพื่อนผมไหมเนี่ยสองคนนี้เป็นเพื่อนเรานะใช่หรือเปล่า ฮารุมะ ฮารุนะ วิ่งไปเลย อ้าว กูโดนใช้อ่ะ ฝนตกโคตรดังอ่ะ ดูความใหญ่ของโรงเรียนนี้สิ Damn I'm to go to school dude เราไม่เกรงกลัวต่อผี ไม่ต้องไฟนะเธอเฮด เอ้าเข้าไม่ได้ มันปิดไว้ เออโหฝนตกโคตรดังอ่ะ อันนี้ประตูหรือเปล่าโอ้เนี่ยประตู โอ้ อันนี้คือในโรงเรียนใช่ไหม เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นหลังโรงเรียนปะ เพราะตอนนี้เราเข้ามาในโรงเรียนนะครับ โอ้เสียงฝนยังยังมีอยู่เลยนะ โอ้ประตูประตู <laughs> ประตูมันล็อก โอ้ อันนี้จะเป็นชั้นรองเท้านักเรียนของพวกผู้หญิงหรือ ผมไม่รู้นะว่ามันรวมชายด้วยหรือเปล่าเพราะโรงเรียนมันมีทั้งชายทั้งหญิงใช่ไหมแต่ผมได้ข่าวว่าโรงเรียนเนี่ยผู้หญิงถูกจับแล้วก็หายตัวไปเยอะที่สุดนะเนี่ยอย่างนี้ Missing Girl Poster น่ะผู้หญิงที่หายตัวไปในกระดาษนะในกระดาษนะในใบโปสเตอร์นั่นแหละ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ นี่อะไร อ่านไม่ออก อะกุกกะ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  นี่อะไร อ๋อเข้าได้ ประตูอะ อะไร เทปเล่นเสียงที่หนึ่ง อ่า ถ้าไม่ใช่ข่าวลือแฮนซัมย้ายนักเรียน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ คุณก็ยังเป็นที่พูดถึงของโรงเรียนแล้ว คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จุดๆๆ คุณไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุด ฉันก็รู้ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนพูดถึงคุณ ฉันเดาได้เลยว่าโคบายาชิและกลุ่มของเขาเนี่ยได้ไปหาคุณเหรอ จุดๆๆ โหโคตรยาว เพราะเขาชอบที่จะเป็นศูนย์กลางของความสนใจที่คุณเห็น และคุณเลือกจุดนั้น แม้ว่าจะโอ้ยแม้ว่าจะไม่เต็มใจ ฉันจะบอกว่าแหละตัดสินโดยบุคลิกภาพของคุณ เด็กพวกนั้นน่ะเป็นหนามของฉัน แต่พวกมันก็ยังหนีไม่พ้นน่ะนะ อย่างที่คุณรู้แล้วอ่ะว่าโคบายาชิเป็นลูกชายใหญ่ของหลานของอาจารย์ใหญ่อ่ะ และเขาก็ค่อนข้างฉลาดมากเลยล่ะ ฉันคิดว่าฉันมีวิธีแก้ปัญหานะ ฉันซื้อเครื่องบันทึกเทปขนาดเล็กอ่ะ และถ้าคุณเป็นเป้าหมายใหญ่ของพวกเขาแล้วก็สามารถหาหลักฐานว่าพวกเขาทำอะไรกับคุณได้ อาจารย์ใหญ่ก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือเท่านั้น อะไรวะนะ ถ้าถ้าจะไม่ผิดผมแปลมันอาจจะมีมั่วๆกับ ไม่มั่วมาก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งอังกฤษขนาดนั้น แต่ว่าผมจะพยายามแปลให้ทุกคนฟังนะ <laughs> เปิดได้ draw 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 อู้ ไม้ โอ้ติดขัด draw draw นี่อะไร red paper blue paper กระดาษสีแดงหรือกระดาษน้ำเงิน กระดาษสีแดง ชิอะ โอเค กุญแจ เอ่อ ในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมมันมีแค่เทปกับไอ้นั่นเฉย น่ากลัวมากเลยนะเว้ย ดูภาพเกม อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ไง กดล็อกว่ะ เช แล้วเกมนี้มันเปิด inventory ยังไงเนี่ย อ๋อ กดแท็บ อ๋อ นี่ไง red paper ของ bedroom นี่กุญแจ อ๋อ กด E เพื่อใช้อ่ะ กด Q เพื่อ drop เฮ้ย เราใช้ไปแล้วอ่ะ drop อ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่าปิดประตูก่อน ประตูนี้ นี่อะไร มีช่องเก๊ะเปิดได้เปล่า เปิด เอ้ย เปิดได้ เอ๊ะ ไฟ เย้ เรามีไฟแล้วเว้ย กูไม่กลัวที่มืดแล้วเว้ย มึงจะเข้ามาก็เข้ามาไอ้เหี้ย กูไม่กลัวมึงหรอก เฮ้ยทำไมมืดจังอะ โคตรมืด เข้ามา ไม่มีแถบการวิ่งของเราด้วย ถึงแหละ เสียงอะไรวะ อะไรมีความมืดอยู่ในประตูนี้อ่ะ โอ้ holding อะไรอย่างถืออ่ะ แต่มันยังเปิดไม่ได้ นะ ก็ได้ แล้วแล้ว เอ๊ะอะไร เฮ้ย crowbar ได้ crowbar มา อุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค นี่ก็โอ้โหมันมีแต่ โปสเตอร์ผู้หญิงหายไปทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มีอะไรสำรวจปะ นี่อะไร อุ้ยที่ซ่อน เชี่ย อันนี้อะไร อะไร ใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้ อะไรอ่ะอ๋อ ต้องไปหาสายไฟพลังงานเหรอ เปล่าหรือมันเป็น มันเป็นสายหรือมันเป็นแบตวะ ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย ล็อกจากด้านนอกอ่า damn อะไรเนี่ย ล็อกจากด้านนอก damn มันให้ crowbar มา โอ้เหนื่อย crowbar อ๋อเอาไปเอาไปงัดไม้ ในประตูนั่น นี่ ก็ ก็เสียงโคตรดัง วะอ่าโอเค ดูสิ อู้อะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมไปซ้ายนะ เชี่ยอะไรวะยังไม่ทำอะไรเลย เชี่ยอะไรวะ เออไอเราก็สงสัยนะเว้ย ว่าที่เราเข้ามาที่เนี่ยเรามีเหตุผลอะไรทำไมเราถึงเข้ามาเราโดนเพื่อนกลั่นแกล้งที่ที่เราโดนลงโทษเนี่ย เราโดนลงโทษเพราะอะไรเราไปทำอะไรให้ผู้หญิงสองคนนั้นหรือเปล่า ทำไมเพื่อนของเราถึงต้องให้เราเข้ามาโรงเรียนในนี้ที่นี้ผมก็ไม่เข้าใจนะแล้วมันเป็นสิ่งที่เด็กผู้หญิงกลัวที่สุดเลยนะที่เข้ามาแล้วมาอยู่คนเดียวอ่ะแล้วว่าแต่กูจะไปซ้ายหรือขวาเนี่ยอ่าขวาและซ้ายดีใช่กูไปซ้ายซ้ายต้องดี ซ้ายต้องดี ซ้ายต้องดีมาให้กูงัดแล้วกูก็งัด เนี่ยแล้วพอเรากูเข้ามาโรงเรียนเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่ากูจะรอดหรือไม่รอดแหละแล้วไอ้สองตัวเหี้ยนั่นก็ยืนตากฝนไปไอ้สัตว์ <laughs> เอ้า อ๋อที่เดิม เป็นที่เดิม ผมไม่เชื่อมต่อกันเหรอ เออเว้ยมันเชื่อมต่อกัน นั้นเรากลับไปที่เดิม แต่ตอนนี้เราจะไปทาง ขวาปะ เออทางที่เราเลี้ยวซ้ายเราจะไปขวาอ่านี่ตรงตรงไปตรงอีก เอออะไรอะ Indigo Paper อะไรสีม่วงอ่ะใช่บอกว่ามันดูมันมันสีมันสีม่วงเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เรา item มันเต็มอ่ะดูสิ เออเสียงเรา เชี่ย เชี่ยอะไรอ่ะ ตะขาบกูแอบไงอ่ะไอช่องนี้มีอะแอบงี้เหรอ เชี่ย กูยังไม่ทำเหี้ยเลยกูตกใจเลยเหี้ยไอ้เหี้ยตัวโคตรยาวเลยไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นโรคหัวใจวายตายนะสัตว์กูตายไปตั้งแต่กูเข้ามาแล้วกูมาเจอเหี้ยอะไรอย่างงี้นะไอ้เหี้ย แต่แล้วเด็กสองเหี้ยนั่นแม่งก็ยืนตากฝนไปแล้วพวกมึงก็ไม่รู้กูตายยัง อ๋อเสียงเดิม อันนี้เราตรงมาด้านหน้านี้มั่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มันเป็นเขาวงกตหรือไงวะไอ้สัตว์ อะ อะไรวิเทปที่สอง เพียงกดปุ่มสีแดงเพื่อเริ่มและหยุดการบันทึกฉันกำลังจะบันทึกการสนทนาในขณะที่เราพูด ยะ ยังไงต่อคุณสามารถกดปุ่มนี้เพื่ออะไรอะ เพื่อรอกลับและปุ่มนี้เพื่อเล่นทุกสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปเผื่อว่าคุณที่จะลืม สิ่งสุดท้ายอย่าถูกจับได้ว่าพยายามจะบันทึกเก็บมันไว้ในที่ปลอดภัยเสมอ เพื่อไม่ให้ตกหล่นคุณลง วะ จุดๆจะอยู่ที่นี่แค่เก็บไว้กับคนของคุณถ้าคุณเปลี่ยนใจ ในกรณีนี้ที่คุณมีอะไรรบกวนแต่คุณไม่ต้องการที่จะบอกฉันด้วยตนเองเพียงแค่บันทึกไว้แล้วฉันก็ได้ยินดีที่ช่วยเหลือ ฉันเป็นที่ปรึกษาของคุณ อ๋อขอบคุณ จุดจุดจุด และ ขออภัยนะคาจิมะนี่อาจจะเป็นการบันทึกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันสร้างอุปกรณ์นี้ขึ้นมา อะไรสิ่งที่โคบายาชิพูดก็ไม่ไกลจากความจริงอยู่ดี ฉันคู่ควรกับสิ่งที่มาหาฉันและอย่างมากมันไม่ได้เลวร้ายอย่างไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูอ่านอยู่ไอ้เหี้ย มึงเคยเห็นตะขาบแบบตะขาบทอดไหมไอ้สัตว์ ถึงไหนแล้วเนี่ย นั่น นี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันคู่ควรกับสิ่งนี้เอ้ยฉันคู่ควรกับสิ่งที่มาหาฉันและอย่างยาก มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ฉันมักจะได้รับ อู้จบเทปที่สองแล้วว่ะ เชี่ย เมื่อกี้ได้ข่าวไปซ้ายใช่ป่ะกูตรง เฮียแม่ง เดินแล้วเดินอีกไอ้เฮียนั่นน่ะมึงนอนบ้างนะสัตว์ขาบอ่ะมันก็ต้องมีนอนมีกินมีนอนบ้างวะแต่นี่นี่แต่มันก็อยู่แต่เดี๋ยวนี้ป่าวะไอ้เฮีย เออเท่าที่ฟังมานะผมว่า ไอคนที่พูดอยู่อ่ะ เหมือนเคยเข้ามาที่นี่แล้วแล้วก็บันทึกเสียงไว้ปะอุ้ยที่ไหนนะ แล้วก็เหมือนจะแบบว่าบอกให้เราเหมือนเอาชีวิตชีวิตรอดหรือเปล่าเฮ้ยอะไร Orange เหรอ Orange Pepper มันเต็มอ่ะ อันนี้ที่ไหนเนี่ย อะ อ้าวอ๋อห้องน้ำชาย นี่เป็นห้องน้ำชายแล้วก็ drop พวกใบการ์ดไว้ตรงนี้แล้วกันพวกกระดาษเนี่ยไอ้เหี้ยอ่าทีนี้เราก็จะเหลือช่องนึง แต่ผมจะไม่แน่ใจนะว่าโคบายังใช้อยู่หรือเปล่า เชื่อมันเงียบจังอะ เฮ้ยมาผิดทางไอ้เหี้ย ถ้าเราจะขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งอะเราต้องมา เหี้ยเสียตะขาบ เราต้องไปอีกต้องไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปหรือลงวะ ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเกี่ยวกับสายไฟนั่นแน่เลยอะไอ้ที่มันให้เราต้องไปหาสายไฟหรือไม่ก็แบตเตอรี่ไปใส่อะไรนั่นน่ะผมก็ไม่รู้อะ ตรงอีกตรงเรื่อยๆอะอ่านี่ไงได้ใช้จริงด้วย อ่ะโคบะโอเค อันนี้จะเป็นที่ไหนเนี่ยเพราะเมื่อกี้นี้เราลงมาใช่แล้วเราขึ้นมานิดนึงแล้วก็ มาโผล่ตรงนี้เหรอ ฮัลโหล Everyone day มีใครอยู่ไหมครับอะไร <gasps> สเปรย์ฆ่าแมลง ไอ้เหี้ยว่ะแมลงปอไอ้เหี้ยนั่นเจอเจอกูไอ้สัตว์ เอ้าทำไมล็อกอะ What มันไม่ได้ล็อกอะมันไม่ได้เขียนไว้อันนี้ไปได้ปะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอะ อ้าวเหี้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยอะไรโอ้จะขับเอ้ยสเปรย์สเปรย์ อืมอืมเชี่ย ถ้าข้ามมันไม่ได้เหรอ เมื่อกี้อะไรอ่ะ มันมีแค่หัววะ เชี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยกูเจอมึงแงไอ้เหี้ย นี่มึงจะเลี้ยวไหนมึงจะเลี้ยวไหนมึงจะเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาไปเออ แต่ขาพี่อ่ะสักวันกูจะทอดแดกมึงไอ้สัตว์ มึงรู้เนี่ยมึงรู้สึกรู้สึกรู้สึก นี่อะไรทางลง yes อะไร เฮ้ยของเต็ม ไม่นะ เราต้องทิ้งโคบามันใช้ได้อ่ะนั่นเราต้องทิ้งนี่แล้วเหรอ ลาก่อนนะ สายไฟ yes เมื่อกี้อะไร มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยนี่ห้องน้ำ อ๋อทางนี้ถ้าเราเดินไปทางเนี้ยทางนี้มีอะไร โอเคไม่น่าผมว่ามันไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวผมกลับไปห้องน้ำก่อน กลับไปที่ที่เราเข้ามาตอนนั้นอ่า อันนี้เทปที่เราเล่นเราลงไปตรงนี้นะกลับไปที่เดิม กูเจอตะขาบไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูเสียงตะขาบดิ อ๋อนี่ไงอยู่ตรงหน้าเราเลย เธอ เลี้ยวซ้ายขึ้น อ่า กลับไปที่เดิมละ เชี่ย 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 กู โอ้ยเฮียกูเล่นเกมเฮียอะไรอยู่เนี่ย กูไปตรงกลางกูเจอไอ้เฮียนี่กูไปตรงกลางกูเจอไอ้เฮียนี่กูกลับมาที่เดิมไอ้เฮียนี่มาจากไหน เฮ้ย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  มันจะเปิดหรือเปล่า ไปไหนแล้วก่อนเถอะ ไปไหนแล้วก่อนเถอะ มันไปไหนแล้วก่อนเถอะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ใส่ปิดปิดปิด เฮ้ย โอ้ยเหี้ย ผม โอ้ยผมกลัวมากเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่อยู่หน้าเราใช่ไหม เพราะไงเราต้องกลับไปที่เดิมมันคงกลับแล้วล่ะอ่าโอเคโอเคโอเคปิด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  Damn โอ้อันนี้ไง อ่า อะไรอะ วอ สวัสดี ไม่นานมานี้อ่ะฉันได้คุยกับมนุษย์คนอื่นนะนะ คุณเอากระดาษสีแดงไปใช่ไหม โอ้ผู้หญิงน่าสงสาร นั่นอะไรน่ะ คุณต้องการให้ฉันช่วยเหรอ งั้นคุณก็ต้องโยนเหรียญให้ฉันน่ะนะ อะคอย เหรียญเหรอ แล้วกูจะไปหาเหรียญจากที่ไหนอ่ะ นี่มีป่ะ โอ๊ยปิดไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวอะไร ฮิว โอ้ โอ้ฮิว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  มีฮิวแล้วเว้ยอุ้ยอะไรมันมีฮิวแล้วเว้ย ไม่กลัวเว้ยไอ้เชี่ยนั่นเข้ามาเหยสัตว์ ไปไหนแล้ว กูรู้มึงเลยอ้า อุ้ย เฮ้ยเฮีย อุ้ยเฮีย กูไม่อยากกันเลยแล้วไอ้เฮีย กูเจอเฮียอะไร ไอ้เฮีย มึงเดินไปเดินมา มึงแบบ ไม่มีเสียงตีนเสียงเท้าเลยเว้ย เฮ้ยกูมาผิดทางไหมเนี่ย เนี่ย พอตอนแม่งโอ้ไอ้เชี่ย อ๋อนี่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 ตรงนี้ปิด เพราะเมื่อกี้นี้เราเปิดสวิตช์แล้วก็ปิดสวิตช์ไปใช่ไหมก็อันนี้ก็ทำงาน อะไร อะไร ไม่ไม่มีอะไร เปิดได้โอ้ โอ้ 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 มันมี the seven อะไรอะ ชาร์ปที่สามเหรอ ที่สาม มันจะมาไหมเนี่ย เปิดได้ปะ ซ่อนได้ปะเฮ้ยซ่อนได้ซ่อนได้ เสียวว่ะ ฉันไม่คิดฉันไม่เคยคิดว่าจะแตะต้องสิ่งนี้อีกเลยการบันทึกเสียงของตัวเองนั้นน่าอายเล็กน้อย ตอนพูดอะนะเฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์กูอาเทปอยู่ไอ้เหี้ย มึงมาไหม Come on วางต่อนะ วางต่อนะ โอเคถึงไหนละ พูดตรงๆเลยอ่ะพ่อทุบตีฉันอ่ะและช่วงเนี้ยอาการหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะ ฉันเข้าใจอ่ะถ้าคุณไม่เชื่อฉันอ่ะคุณก็คงรู้แล้วอยู่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นนักการเมืองแบบอะไรวะ นักการเมืองที่น่านับถือ อย่างไรก็ตามอ่ะฉันรับรองกับคุณว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดและเป็นคนสองหน้าเหมือนที่พวกเขามา เดสคอมเหรอพวกเขามาก็ถูกนะเขาทำให้เป็นจุดที่ไม่เป็นสโลแกนของเขา ที่ร้องไห้ออกมาดังๆฮะ แหละแต่ทำไมเรื่องนั้นถึงมีความสำคัญเมื่อเขาเพียงบิดเบือนความจริงตามความสะดวกของเขาเอง ยังไงก็เถอะไม่ต้องไปฟังจากฉันหรอกฉันไม่มีหลักฐานแล้ว ว่า ว่านี่อะไร หุ่นประกอบโมเดล โอ้ มันคืออะไรอ่ะ พอเท้า นี่อะไร การ์ด ทิ้งยาเก็บ คืออะไรวะไอ้เหี้ย ถามจริงกูต้องออกไปใช่ไหม ฮัลโหล ทางนี้ไปทางนี้ มันมันลงอ่ะ ไม่ใช่ขึ้นเหรอ อ๋อ yes เราได้เราได้ป้ายมา ใช่เอามาเปิดหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คือป้ายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเฮียกูตกใจสัตว์ ไม่ใช่ไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ กลับไปที่เดิม กลับกูกลับไปที่เดิมกูวิ่งไปทางนี้บ้าง มีอะไรเฮ้ยเปิดได้ อะไรเฮ้ย เก็บเลยอันนี้ อันนี้เปิดได้ไหมอ๋อนี่ไง ใส่ yes เพราะว่าไอ้สีแดงๆเนี่ยเป็นประตูไอ้แม่แม่นั่นแน่เลยไอ้ไอ้ผู้หญิงนักฆ่าเฮียอะไรอะ อะไรล็อกจากด้านใน โอเคโอเคยังไม่มา มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มาใช่ไหมฮัลโหล ไอ้วันนี้ ฮัลโหล bro เสียงเฮียอะไร โอเค เราเราปิดเราเปิดไอ้นั่นไว้นะ ทีนี้เราจะไปเอ่อ ช่อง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 ไอไอไออะไรวะ ที่มันมีพัดลมสองใบผมไม่รู้ว่าตรงไหนอ่ะแต่ผมผมต้องไปตรงนั้นเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นให้ไปละ ถามว่าทางนี้เราไปใช่ไหม เราไปเราไปทางนั้น ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมเหี้ยเนี่ยทางไหนวะทางนี้ แล้วแบบ ไอเด็กสองเหี้ยนั่นคงกลับไปแล้วแล้วก็ปล่อยกูเน่าตายที่นี่ไอ้เหี้ย เนี่ย What เฮ้ย เฮ้ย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 ทางไหนทางไหนอู้ โอ้ โห โอ้ โอ้ โอ้ผมไม่ไหวว่ะ ผมผมพอว่ะ ผมไม่ไหวจริง ไอ้เชี่ยมัน What the fuck? ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากให้คลิปนี้มันมีต่อ คอมเมนต์ใต้ลิงก์คลิปชั่นได้เลยครับ